งอแล้วมโนวังตั้งสติ โอหรือวิริยาจะไหว้พระพุทธองค์ ที่กระผมบรรจงวัง วนคุณพระศรีรัตนังกระผมวังเสริมสร้าง ชี้แนะแนวทางศิลปิน ให้เสียงสับที่กับการปานปีแก้ววิเวกแวววานสนิท โอเลวาประสิทธิ์ในทางศีล พรสวรรค์บันดาลทรง โอแล้วจากองค์อินแล้วไอ้ศิลปินนั่งตะลุง ของเรารุ่งเรืองนาน โอ้ไอ้ศิลปินนั่งตะลุง ควันเอ่ยควันเอ๋ยรุ่งเรืองนาน